สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเหมือนเดิม เรื่องเล่าชาวบ้าน นิทานบ้านทุ่ง ลุงบินเป็นผู้บรรยายให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ลุงบินด้วยนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องกรรมตามสนอง ในกาลครั้งหนึ่ง ก็ประมาณ 40-50 ปีผ่านมาแล้ว ก็ได้ยินจากคำผู้แก่ผู้เฒ่า เล่าต่อกันมา จังหวัดชลบุรี พื้นที่สมัยก่อนโน้นก็ยังเป็นป่าเป็นเขาอยู่ พื้นที่ติดกับทะเลก็เป็นบางอำเภอ บางอำเภอก็อยู่ไกลทะเล ชาวบ้านที่อยู่ห่างออกจากตัวจังหวัด ส่วนใหญ่ก็จะทำไร่อ้อยไร่มัน บางคนก็ทำนา บางพื้นที่ก็ยังไม่มีไฟฟ้า บางอำเภอก็ออกเรือหาปลามาขาย บางอำเภอก็ยังออกหาของป่ามารับประทาน บางพื้นที่ก็ยังออกล่าสัตว์เพื่อหาของป่ามาขาย ให้คนที่อยู่ติดกับทะเล คนที่อยู่ติดกับทะเลก็จะออกหาปลามาขาย ให้กับคนที่อยู่ติดเขาติดป่า ก็ยังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีอาชีพรับจ้าง ตัดอ้อยให้กับคนในหมู่บ้าน บางครั้งก็เดินทางไปตัดอ้อยรับจ้างอีกอำเภอหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลกัน ทิดละก็อยู่กับลูกกับเมีย ส่วนเมียของทิดละชื่อว่านางสวน สองผัวเมียก็มีอาชีพรับจ้างตัดอ้อย พอได้เงินมาซื้อข้าวสารให้ลูกๆ ทิดละกับนางสวนก็มีลูกด้วยกันถึง 6 คน วัยกำลังซน บางคนก็ยังกินนมแม่อยู่ บางวันทิดละก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ถ้าทิดละไม่ทำอย่างนี้ก็กลัวว่าจะไม่มีเงินมาซื้อข้าวสารให้ลูกๆกิน เมื่อตัดอ้อยเสร็จทิดละก็ไปรับจ้างขนอ้อยขึ้นรถอีก ทำอยู่แบบนี้เป็นประจำ ส่วนนางสวนผู้เป็นเมียก็ไม่ได้ช่วยทิดละไปรับจ้าง เพราะไม่มีใครจะเลี้ยงลูกทั้ง 6 คน ลูกของทิดละวัยก็กำลังดื้อกำลังซน มากล่าวถึงเฒ่าแก่ดวงที่เป็นเจ้าของไร่อ้อย ก็อยู่กับเมีย 2 คน ก็เป็นคนมีฐานะพอสมควร มีไร่อ้อยไม่ต่ำกว่า 100 ไร่ ถึงหน้าตัดอ้อยก็จะจ้างคนมาตัดให้ เมียของเฒ่าแก่ดวงชื่อนางหมอน หรือชาวบ้านเรียกกันว่าเฒ่าแก่หมอนนั่นเอง เป็นคนมีอัธยาศัยดีทั้งสองผัวเมีย สองผัวเมียก็ได้แต่งงานอยู่กินกันมา10 กว่าปีก็ยังไม่มีลูก สองคนผัวเมียก็อยากมีลูกเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเฒ่าแก่ดวงหรือเฒ่าแก่หมอนเป็นหมันกันแน่ คนฐานะดีก็อยากจะมีลูกก็ไม่มีปัญญาจะมีได้ แต่ถ้าว่าคนที่หาเช้ากินค่ำ ก็จะไม่พอกินก็มีลูกคลอดออกมาหัวปีท้ายปีอย่างครอบครัวทิศละนางสวนเป็นต้นเฒ่าแก่ดวงก็มีหน้าที่ขับรถไปส่งอ้อยที่โรงน้ำตาล ที่อยู่ในตัวอำเภอ คุณนายหมอนก็มีหน้าที่ดูแลคนงาน และจ่ายเงินคนงานที่ตัดอ้อยเสร็จ บางคนก็ขอเบิกล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็มีคนที่เบิกล่วงหน้าไปก่อนก็มาตัดอ้อยใช้หนี้ทีหลัง ครอบครัวของทิศละก็อยู่อีกอำเภอหนึ่งเขตติดต่อกับเฒ่าแก่ดวง ทิศละก็ได้เดินทางมารับจ้างตัดอ้อยให้กับเฒ่าแก่ดวงก็มากับเพื่อนๆหลายคน เฒ่าแก่ดวงเห็นว่าทิศละเป็นคนขยันเมื่อตัดอ้อยเสร็จก็ยังมารับจ้างขึ้นอ้อยอีกก็ได้พูดคุยกับทิศละจนสนิทสนมกันพอต่อมาอีกปีหนึ่งเฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอน ก็ได้เดินทางมาหาคนงานเพื่อจะไปตัดอ้อยก็พอจะรู้จักชื่อหมู่บ้านของทิศละ สองผัวเมียก็พากันขับรถไปยังอำเภอที่ทิศละอยู่ ก็มาตามที่อยู่ที่ทิศละเคยเขียนไว้ให้ ก็ถามคนแถวนั้นว่าหมู่บ้านที่ทิศละอยู่ไปทางไหนพอไม่นานสองผัวเมียก็ขับรถมาถึงยังบ้านของทิศละ พอจอดรถก็เห็นลูกของทิศละวิ่งเล่นเต็มไปหมดอยู่บริเวณหน้าบ้าน ก็มองเห็นแต่ผู้เป็นเมียของทิศละที่อยู่กับเด็กๆนางสวนเมียทิศละก็ไม่เคยรู้จักกับเฒ่าแก่ดวงมาก่อน เพราะว่านางสวนยังไม่เคยไปตัดอ้อยให้กับเฒ่าแก่ดวง มีแต่ทิศละไปคนเดียว นางสวนก็เลยไม่รู้จัก นางสวนเมื่อเห็นรถมาจอดหน้าบ้านก็เลยเดินเข้าไปถาม สวัสดีจ้ามาหาใครเหรอ เฒ่าแก่ดวงก็เอ่ยปากพูดกับนางสวน สวัสดีครับสวัสดีเด็กๆทุกคน เฮียมาหาทิศละใช่บ้านของทิศละไหม นางสวนก็ตอบว่า ใช่จ้า ทิศละไปตัดอ้อยให้เฒ่าแก่ยังไม่กลับมาบ้านเลยจ้าเดี๋ยวก็คงจะกลับแล้วแหละ นางสวนก็บอกให้เฒ่าแก่ดวงคุณนายหมอนนั่งรอก่อน แล้วก็เดินไปตักน้ำมาต้อนรับสองผัวเมีย แต่ถ้าว่านางสวนเมียทิศละก็กำลังตั้งท้องได้6 เดือน เด็กๆที่วิ่งเล่นก็มีตั้ง6 คนอยู่ในท้องอีก1 คนถ้านางสวนคลอดออกมาเมื่อไรก็จะมีลูกมาเพิ่มอีก1 คน ก็คงจะเป็น7 คน พอไม่นานทิศละก็เดินกลับมาถึงบ้าน ก็ได้พูดคุยกับเฒ่าแก่ดวงคุณนายหมอน เฒ่าแก่ดวงก็บอกให้ทิดละไปตัดอ้อยที่ไร่ให้ แล้วก็บอกทิดละให้หาคนงานให้ด้วยสัก10 กว่าคน มีรถรับส่งไปกลับเช้าเย็นถึงบ้าน พอพูดคุยกันได้สักพัก เฒ่าแก่ดวงคุณนายหมอนก็ขอตัวกลับ สองผัวเมียก่อนจะกลับก็ยังได้ยื่นเงินให้ลูกๆของทิดละคนละ1 บาท สมัยก่อนเงิน1 บาทก็ซื้อขนมนมเนยได้หลายอย่าง เมื่อสองผัวเมียเดินทางกลับ ก็นั่งคุยกันไปบนรถ ว่าอยากจะขอลูกทิดละนางสวน มาเลี้ยงดูแลเป็นลูกบุญธรรมสักคน เพื่อมาทำดูแลไร่อ้อยต่อ ตอนที่แก่เฒ่า เวลาช่วงนี้ก็ผ่านไป5 วัน เฒ่าแก่ดวงก็มากับคนขับรถส่งคนงาน มาที่บ้านของทิดละที่นัดหมายกันไว้ คนที่จะไปกับทิดละก็มีราวๆ 7-8 คน คนที่ไปตัดอ้อยให้เฒ่าแก่ดวง ก็จะให้คนขับรถมารับมาส่งถึงบ้านทุกเช้าเย็น ไปเช้าเย็นกลับ เพราะว่าสองอำเภอนี้อยู่ไม่ไกลกันเป็นพื้นที่ติดต่อ ทิดละไปทำงานอยู่กับคุณนายหมอนหลายวัน คุณนายหมอนมีหน้าที่ดูแลคนงาน ก็ได้พูดคุยกับทิดละจนสนิทสนมกัน บางวันเฒ่าแก่ดวงคุณนายหมอน ก็ซื้อข้าวสารหรือขนม ฝากทิดละเพื่อมาฝากเด็กๆลูกของทิดละด้วย เวลาก็ผ่านไปเข้า4 เดือน นางสวนเมียของทิดละก็ได้คลอดลูกออกมาอีก1 คน เป็นผู้ชาย ตอนนี้ลูกของทิดละนางสวนก็ได้เพิ่มเป็น7 คน เป็นผู้ชาย4 คน เป็นผู้หญิง3 คน ช่วงนี้ทิดละก็ป่วยออดๆแอดแอดไปทำงานได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าทิดละทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่ค่อยจะมีเวลาพักผ่อนสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ที่ไร่อ้อยของเฒ่าแก่ดวง ก็ยังไม่ได้จ้างคนงานมาทำอะไร เพราะว่าอ้อยชุดใหม่นี่ยังไม่โต คุณนายหมอนก็เลยเอ่ยปากชวนเฒ่าแก่ดวงผู้เป็นผัว ไปเที่ยวที่บ้านของทิดละ เพื่อให้ทิดละหาคนงานมาถากหญ้าในไร่อ้อย ก็ได้แวะซื้อขนมมาฝากลูกๆของทิดละด้วย แล้วก็ซื้อข้าวสารไปให้ทิดละอีก1 กระสอบ พอสองผัวเมียเดินทางมาถึงยังบ้านของทิดละ ก็เห็นลูกของทิดละวิ่งเล่นกันสนุกสนาน ยิ่งทำให้สองผัวเมียอยากมีลูกมากขึ้น ทิดละเมื่อเห็นสองผัวเมียก้าวลงจากรถ ก็เดินเข้ามาทักทายเฒ่าแก่ สวัสดีครับเฒ่าแก่ มีธุระไปที่ไหน หรือตั้งใจมาหาผมครับ เฒ่าแก่ดวงก็เอ่ยปากว่า ข้าสองคนก็ตั้งใจมาหาเองนี่แหละ นางสวนเมียทิดละก็เดินออกมาสวัสดีเฒ่าแก่ แต่ว่ามือของนางสวนก็ได้อุ้มลูกคนที่7ออกมาด้วย ที่เพิ่งจะคลอด ได้เพียงแค่1 เดือนพอดี เมื่อ 3-4 คนนั่งคุยกันได้สักพัก คุณนายหมอนก็เอ่ยปากพูดเล่นๆกับทิดละกับนางสวน มีลูกตั้ง7 คนแบ่งให้ฉันไปเลี้ยงสักคนสิทิดละ คุณนายหมอนก็พูดทีเล่นทีจริง เฒ่าแก่ดวงก็เลยเอ่ยปากขึ้นว่า ที่เมียข้านั้นพูดเป็นเรื่องจริงข้าก็อยากมีลูกสักคน เพื่อจะได้ไปดูแลไร่อ้อยแทนข้ากับเมีย ตอนที่ข้า2 คนแก่กว่านี้ สมบัติทุกอย่างที่มีอยู่ เมื่อเขาโตข้ากับเมียก็จะยกให้เขาเป็นคนดูแลเมื่อตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ ข้าก็อยากจะมีลูกสักคน มาดำเนินงานสานต่อจากข้า เมื่อทิดละนางสวนได้ฟังแล้วก็เห็นใจเฒ่าแก่นางสวนกับทิดละก็เลยเดินออกมาจากที่ตรงนั้นเพื่อมาปรึกษากัน ไม่นานสองผัวเมียก็เดินกลับไปนางสวนเมียทิดละก็เอ่ยปากขึ้นว่าเฒ่าแก่คิดว่าจะเอาคนไหนไปอยู่ด้วยผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ ใจสองผัวเมียก็ไม่อยากจะให้ลูกกับใครแต่ถ้าว่ามาคิดอีกทีถ้าลูกไปอยู่กับเฒ่าแก่ อนาคตเขาก็คงจะดีกว่าอยู่กับเรา เฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอนก็ปรึกษากัน ถ้าคิดจะเอาคนโตไปเลี้ยงเหมือนว่าจะเอาเปรียบทิดละเกินไปเพราะว่าทิดละนางสวนก็เลี้ยงมาจนโตแล้วก็เลยคิดว่าจะเอาคนที่เพิ่งคลอดไปเลี้ยงนางสวนก็จะได้มีเวลาดูแลลูกคนที่กำลังโต เมื่อปรึกษากันเสร็จแล้วเฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอนก็ขอเอาคนเล็กที่เพิ่งลืนตาดูโลกไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเมื่อเฒ่าแก่ต้องการคนเล็กนางสวนก็ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไร แต่ถ้าว่านางสวนผู้เป็นแม่ น้ำตาก็ไหลพรากออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว นางสวนในมือก็ยังอุ้มลูกคนเล็กอยู่ ก็ก้มลงหอมแก้มลูกทั้งน้ำตาที่อาบแก้มอยู่แล้วก็พูดกับลูกเบาๆ ไปอยู่กับเฒ่าแก่นะลูกโตขึ้นก็จะได้เป็นเฒ่าแก่คน แล้วนางสวนก็ยื่นลูกให้คุณนายหมอน พอสักพักสองผัวเมียก็พากันเดินกลับไปขึ้นรถเพื่อไปยังบ้านของตัวเองที่อยู่อีกอำเภอหนึ่ง2 วันต่อมาเฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอนก็มารับนางสวนกับทิดละไปที่อำเภอ เพื่อไปเซ็นมอบลูกให้เป็นลูกบุญธรรมให้เฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอนตั้งแต่นั้นมาสองผัวเมียก็เลี้ยงดูลูกของนางสวนทิดละเป็นอย่างดี เฒ่าแก่ดวงตั้งชื่อให้ลูกบุญธรรมว่าบุญเต็ม สองผัวเมียไม่เคยมีลูกมาก่อน ก็เลี้ยงดูบุญเต็มอย่างทนุถนอมยุงไม่ให้ไตไลไม่ให้ตอมสองผัวเมียช่วงนี้ดูจะมีความสุขมากเลี้ยงเจ้าบุญเต็มยิ่งกว่าไข่ในหินเสียอีก เวลาก็ผ่านไปตอนนี้เจ้าบุญเต็มก็เริ่มโตเป็นหนุ่มตอนนี้ก็เรียนปวส.เข้าไปเรียนที่ตัวจังหวัดเสาร์อาทิตย์เจ้าบุญเต็มก็ยังจะกลับมาบ้านเพราะว่าเฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอนได้เช่าห้องในตัวเมือง ไม่ไกลโรงเรียนให้เจ้าเต็มอยู่ เพื่อไม่อยากให้ลูกชายขับรถกลับบ้าน เพราะว่าอยู่ห่างไกลตัวเมืองหลายกิโลอยู่ กลัวว่าเจ้าเต็มลูกชายจะเกิดอันตราย ก็เลยให้เจ้าเต็มกลับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ จังหวัดชลบุรีก็มีโรงงานเข้ามาตั้งบริเวณพื้นที่อำเภอหลายโรงงาน เมื่อเจ้าบุญเต็มลูกชายของเฒ่าแก่ดวง เมื่อเรียนจบปวส. ก็ไม่ได้ไปช่วยผู้เป็นพ่อเป็นแม่บุญธรรม เจ้าบุญเต็มก็ไปหาทำงานตามโรงงาน โรงงานที่เจ้าเต็มไปทำก็อยู่ในตัวอำเภอ ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไร วันไหนสองผัวเมียไม่เห็นบุญเต็มกลับบ้าน เฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอนก็จะออกตามหา เพราะว่าเป็นห่วงลูกชายเจ้าบุญเต็ม เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้าน เจ้าบุญเต็มดูแล้วก็ไม่ได้สนใจ เฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอน คนที่เป็นพ่อแม่บุญธรรมสักเท่าไร บางวันก็ไปสำมะเลเทเมาอยู่กับเพื่อน สองผัวเมียก็ไม่เคยว่าลูกสุดที่รักสักคำ แต่ถ้าว่าเจ้าบุญเต็มทำงานที่ไหนก็ไม่ค่อยจะทน ทำได้ 2-3 เดือนก็ออก บางครั้งเฒ่าแก่ดวงคุณนายหมอน ผู้เป็นพ่อแม่บุญธรรมบอกให้ลูกชายมาทำงานที่ไร่อ้อยกับพ่อกับแม่ ก็ยังเคยโดนบุญเต็มด่าเสียหายหาย บางครั้งคุณนายหมอนผู้เป็นแม่ก็นั่งน้ำตาไหล โดนเจ้าเต็มมันตะคอกเอา คุณนายหมอนก็ไม่เคยเอ่ยปากโต้ตอบลูกชาย มากล่าวถึงทิศรักกับนางสวน ตอนนี้ลูกสาวลูกชายก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ก็มีงานการทำกันทุกคน ทิศละนางสวน เมื่อลูกๆมีงานทำกันหมด ก็พอจะมีเงินซื้อไร่อ้อยหลายสิบไร่ ลูกเต้าที่ไปทำงานก็ส่งเงินมาให้ทิศละนางสวนเป็นประจำ ฐานะก็ดีขึ้นไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อน วันเวลาก็ผ่านไป ตอนนี้เจ้าเต็มลูกบุญธรรมของเฒ่าแก่ดวง อายุก็เข้า35 ปี แต่ถ้าว่ายังไม่มีลูกมีเมีย ก็ไม่เคยคิดที่จะช่วยงานพ่อกับแม่เลย เฒ่าแก่ดวงกับคุณนายหมอน ก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่ เริ่มเข้าวัยชรา ทำไร่อ้อยก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะลำบาก เจ้าบุญเต็มลูกชายก็ไม่เคยมาเหลียวแล อยู่กันตามลำพังสองผัวเมีย อยู่มาวันหนึ่งคุณนายหมอนเดินเข้าไปในห้องน้ำก็เกิดการลื่นล้มในห้องน้ำ เฒ่าแก่ดวงก็พาผู้เป็นเมียไปหาหมอที่โรงพยาบาล คุณนายหมอนก็ได้เป็นอัมพฤกษ์แขนขาทั้งสองข้างกระดุกกระดิกไม่ได้ เฒ่าแก่ดวงก็นอนเฝ้าผู้เป็นเมียอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ถ้าว่าเจ้าบุญเต็มก็ไม่เคยจะมาเหลียวแลดูผู้เป็นแม่ แม้แต่จะมาเยี่ยมแม่สักครั้งก็ไม่มี แล้วก็ไม่เคยถามข่าวถามคราว หรือถามไถ่กับคนผู้เป็นพ่อ ว่าแม่เป็นยังไงบ้างก็ไม่เคยถามสักที เฒ่าแก่ดวงด้วยความรักเมีย ก็พาเมียไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าอยากให้ผู้เป็นเมียหาย แล้วก็จ้างพยาบาลมาคอยดูแล เงินที่มีอยู่เฒ่าแก่ดวงก็ค่อยๆหมดไป เมื่อเงินไม่มีก็จำเป็นต้องขายไร่อ้อย เพื่อมารักษาผู้เป็นเมีย แต่ถ้าว่าเจ้าเต็มลูกบุญธรรม ก็ไม่เคยคิดจะไปดูแลผู้เป็นแม่เลย ไม่ว่าจะเป็นรถ10 ล้อหรือรถ6 ล้อ หรือจะเป็นไร่อ้อย ตอนนี้เฒ่าแก่ดวงก็ขายแทบจะหมดแล้ว เพราะว่าเอาเงินมารักษาผู้เป็นเมีย ตอนนี้เฒ่าแก่ดวงเหลือไร่อ้อยก็ไม่กี่ไร่ เงินเฒ่าแก่ดวงตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมี ก็เลยเอาคุณนายหมอนผู้เป็นเมียออกจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาดูแลเอง เมื่อผู้เป็นแม่มาอยู่ที่บ้าน เจ้าเต็มผู้เป็นลูกก็ไม่เคยเอ่ยปากถามแม่สักคำ เฒ่าแก่ดวงก็ทำหน้าที่ดูแลเมียทุกอย่าง เป็นทั้งพยาบาลที่ดูแลเมียติดเตียงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระหรือฉี่ผู้เป็นเมีย เฒ่าแก่ดวงก็ไม่เคยรังเกียจ ไม่ว่าจะอาบน้ำให้เมียหรือว่าแปรงฟันให้เมีย ยิ่งกว่าพยาบาลที่โรงพยาบาลเสียอีก ส่วนว่าคุณนายหมอนตาก็ยังเห็นชัด หูก็ฟังได้ยินชัด ตื่นเช้ามาเฒ่าแก่ดวงก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม เหมือนทุกวัน ก็ได้เข็นรถวินแชร์ให้ผู้เป็นเมียมาที่หน้าบ้าน เพื่อจะแปรงฟันให้ผู้เป็นเมีย ช่วงเวลานั้นเจ้าบุญเต็มลูกชายก็เดินออกมาหน้าบ้านพอดี เมื่อเฒ่าแก่ดวงมองเห็นเจ้าเต็มลูกชาย ก็คิดอยากจะให้ผู้เป็นลูกชาย อยู่ใกล้กับแม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เป็นแม่ ก็เลยเอ่ยปากบอกเจ้าเต็มผู้เป็นลูกชายว่า เต็มเอ้ยช่วยเข็นรถพาแม่ไปเล่นหน้าบ้านแทนพ่อหน่อยได้ไหม พ่อจะได้มีเวลาไปซักผ้าให้แม่ เสร็จแล้วพ่อก็จะได้ต้มข้าวไว้ป้อนแม่ตอนเที่ยง เจ้าบุญเต็มก็ไม่ได้สนใจคำที่พ่อขอ แถมยังตะโกนด่าผู้เป็นแม่ต่อหน้าพ่อด้วยคำหยาบคาย แม่จะเป็นจะตายหรือจะเป็นอะไรก็เรื่องของแม่ พ่ออยากจะทำอะไรก็ทำไป ไม่ต้องมายุ่งกับผม เจ้าบุญเต็มแถมยังด่าแม่ว่าเมื่อไหร่จะตายสักที ตายตายไปซะ อยู่ก็เกะกะลูกหูลูกตา สองผัวเมียก็ได้ยินคำที่ลูกบุญธรรมด่า แต่ถ้าว่าคุณนายหมอน ผู้เป็นแม่ที่นั่งอยู่บนรถเข็นวินแชร์เมื่อได้ยินลูกชายพูดอย่างนั้นน้ำตาผู้เป็นแม่ก็ไหลอาบแก้มทั้งสองข้างไม่ว่าใครจะถามอะไรคุณนายหมอนก็ได้ยินแต่ถ้าว่าพูดไม่ได้ตาก็ยังมองเห็น แต่ว่าแขนขาหรือร่างกายตามตัวเป็นอัมพฤกษ์ขยับเขยื้อนไม่ได้ เป็นคนไข้ติดเตียงพออยู่ได้อีกไม่นาน คุณนายหมอนก็คิดเรื่องลูกชายแล้วก็คิดสงสารผู้เป็นผัว ที่ทำหน้าที่ดูแลตัวเองก็หลายปีแล้วคุณนายหมอนเมื่อคิดได้ดังนั้นก็ตอมใจก็เลยตัดสินใจกั้นใจตายลาลูกลาผัวไปอย่างสงบ ศพคุณนายหมอนเฒ่าแก่ดวงก็เอาไปไว้ที่วัดทำพิธีให้พระสวดอยู่3 วัน แต่ถ้าว่าเจ้าเต็มลูกชายบุญธรรมก็ไม่เคยที่จะไปใกล้หรือไปมองคนที่เป็นแม่เจ้าบุญเต็มก็ไปแค่เพียงวันเผาพอเผาเสร็จเจ้าบุญเต็มก็รีบเดินทางกลับก็ไม่คิดจะบวชหน้าไฟให้แม่เลยเมื่อเฒ่าแก่ดวงจัดงานศพผู้เป็นเมียเรียบร้อย ก็รู้สึกว่าสบายตัวไปพักหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ทำหน้าที่ดูแลผู้เป็นเมีย วันเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนพอสมควรเจ้าบุญเต็มก็ได้ไปทำงานที่โรงงาน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไร ก็ได้ไปรู้จักเพื่อนๆที่โรงงานเดียวกัน เลิกงานเจ้าบุญเต็มก็ไปสังสรรค์กินเหล้ากับเพื่อนๆแทบจะทุกวัน ไม่เคยจะสนใจคนผู้เป็นพ่อ เฒ่าแก่ดวงอายุก็ค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านตามลำพังหุงข้าวปลาอาหารกินเอง บางครั้งเพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลกันเห็นแล้วก็สงสารสมเพชเวทนา ก็นำข้าวปลาอาหารมาให้เฒ่าแก่ดวงได้กินเจ้าบุญเต็มที่เฒ่าแก่ดวงเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย เลี้ยงอย่างทนุถนอมเลี้ยงอย่างลูกเทวดาก็ยังไม่เคยคิดจะดูแลผู้เป็นพ่อตรงนี้เจ้าบุญเต็มก็เมากลับบ้านแทบจะทุกวัน ตื่นเช้ามาไม่มีข้าวอยู่ในหม้อก็ด่าผู้เป็นพ่อเสียเสียหายหาย เฒ่าแก่ดวงก็ได้แต่นั่งน้ำตาไหล วันนี้ก็เช่นเคย เจ้าบุญเต็มก็เมามาเหมือนเดิมตอนสายๆ เพราะว่าเจ้าบุญเต็มเข้ากะตอนกลางคืนช่วงนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็น เฒ่าแก่ดวงเมื่อไม่เห็นบุญเต็มลูกชายตื่นขึ้นมาเพราะว่าถึงเวลา ต้องเดินทางไปเข้ากะตอนกลางคืน ป่านนี้ทุกวันเจ้าบุญเต็มก็จะอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะไปเข้างานก็เป็นเวลานี้แหละ เฒ่าแก่ดวงก็เลยเดินไปเปิดประตูเพื่อจะไปปลุกเจ้าบุญเต็มผู้เป็นลูกชายพอเปิดประตูเข้าไป ก็มองเห็นผู้เป็นลูกชายนอนอยู่ใต้เตียงนอนสังเกตที่ปากก็มองเห็นที่ปากลูกชายเบี้ยวไปอีกข้างพูดไม่ได้แขนขาหรือช่วงบริเวณลำตัวก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เจ้าบุญเต็มเป็นคนรูปร่างค่อนข้างจะใหญ่กว่าคนผู้เป็นพ่อ ก็เลยยกเจ้าบุญเต็มขึ้นไม่ไหว ก็เลยรีบวิ่งออกไปบอกเพื่อนบ้านให้มาช่วยยกลูกชายขึ้น ชาวบ้านก็มาช่วยกันยกเจ้าบุญเต็ม เพื่อนำไปส่งยังโรงพยาบาล เฒ่าแก่ดวงคนผู้เป็นพ่อก็ไปเฝ้าดูอาการของลูกชาย วันต่อมาคุณหมอก็มาบอกเฒ่าแก่ดวง ว่าลูกชายเจ้าบุญเต็มได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ช่วงลำตัวแขนขาก็ตายหมดแล้ว ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ด้วยความเป็นห่วงลูก เฒ่าแก่ดวงก็เลยย้ายเจ้าบุญเต็มลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลยังตัวจังหวัด ไร่อ้อยเฒ่าแก่ดวงที่เหลืออยู่ไม่กี่ไร่ ก็ได้ขายจนหมดเพื่อนำเงินมารักษาลูกชาย หมอที่โรงพยาบาล ก็รักษาเจ้าบุญเต็มจนสุดความสามารถ เจ้าบุญเต็มขยับเขยื้อนแขนขาลำตัวไม่ได้ ในที่สุดเจ้าบุญเต็มก็เป็นคนไข้ติดเตียง แต่ทว่านั่งรถวินแชร์ก็ไม่ได้ แต่ว่าถามอะไรเจ้าบุญเต็มก็ฟังรู้เรื่อง แต่ร่างกายของเจ้าบุญเต็มขยับไม่ได้เลยสักนิด เจ้าบุญเต็มก็เป็นคนไข้ตลอดชีวิต แต่ถ้าว่าเฒ่าแก่ดวงถึงจะไปเยี่ยมลูกชายไม่ไหว ก็ยังเหมารถเพื่อนบ้าน ให้พาไปเยี่ยมลูกชายอยู่เป็นประจำ ถึงยังไงเฒ่าแก่ดวง ก็ยังคิดว่าบุญเต็มเป็นลูกชายอยู่ แต่ถ้าว่าเจ้าบุญเต็มมันเคยคิดบ้างไหม ว่าเฒ่าแก่ดวงและคุณนายหมอน ผู้เป็นคนอุปถัมภ์อุปการี เลี้ยงดูมันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย จนเติบโตมาเท่าทุกวันนี้ คนที่ทรพีกับคนที่เลี้ยงดู หรือคนที่อุปการีมา ส่งให้เล่าเรียนมีวิชามีความรู้ เมื่อทรพีกับพ่อกับแม่ ก็จะได้รับกรรม ที่ตัวเองได้ทำกับผู้คนที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนโต กรรมที่เจ้าบุญเต็มทำกับพ่อกับแม่ เจ้าบุญเต็มก็ได้รับกรรมไป เมื่อใครทำดีก็ได้ดีไป ใครที่ทำไม่ดีกับผู้อุปการี ก็จะได้รับกรรมที่ทำมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำไม่ดีกับพ่อกับแม่ ก็จะได้รับกรรมที่ตัวเองทำไว้ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ย่อมตามสนอง สำหรับนิทานเรื่องกรรมตามทัน ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ